เจริญธรรมสำนึกดีค่ะลูกๆทั้งหลาย โชคดีวันนี้เรายังมีลมหายใจให้มาทักทายกัน เมื่อคืนนี้เราหลับไหลไปแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว ตื่นมาตี 3ทุกหัวชั่วโมงนี่แม่ก็ตื่นมาแล้วมาดูนาฬิกา ถ้ายังไม่ใช่ตี 3แม่ก็นอนดูลมไปนะคะ ดูลมไปดูเวทนาภายในร่างกาย พอถึงใกล้ๆตี 3แม่ก็ลุกมาเต็มเปิดห้องนะคะให้ลูกๆทั้งหลาย แล้วก็มีลูกที่ตื่นเช้านะคะมารอแล้วเปิดห้องรอแล้วนะคะน่ารักมาก ผู้ที่ตื่นแล้วนะคะย่อมจะไม่หลับไหล หลับไปสักงีบก็ถือว่าได้ชาร์จแบตแล้วแบตเต็มแล้วก็จะตื่นมา ถ้าเป็นเช่นนี้นะลูกๆทั้งหลาย เวลาเราหลับอยู่ดีๆแล้วมันตื่นมามันไม่หลับต่อเนี่ยนะ ให้พาจิตและสติเข้าไปภายในร่างกายเลย เป็นโอกาสทองที่ธรรมะจัดสรรให้เราได้สำรวจ ร่างกายในเวลากลางคืน ขณะที่คนอื่นเขาหลับไหลแต่เราตื่น นะขณะที่คนอื่นเขายัง หลงกินหลงนอนเราตื่นแล้วเนี่ย ธรรมะจัดสรรนะ ธรรมะจัดสรรให้เราเป็นผู้ตื่นแล้ว พอตื่นแล้วเราจะรู้สึกตัวรู้สึกกาย นะจึงมีคำสำนวนนะที่พระพุทธองค์สอนเราคือตื่น แล้วก็รู้สึกกายรู้สึกใจมาดูภายในเลย แล้วเบิกบานนี่ก็คือเราได้กำจัดสิ่งที่มันเกิดดับเกิดดับอยู่ภายในร่างกายเนี่ยมันจึงเบิกบานมันจึงเบากายเบาใจ คำว่าเบิกบานหมายถึงเบากายเบาใจ ไม่หนักอกไม่หนักใจ ไม่คาใจหรือไม่อึดอัดขัดเคืองภายในมันได้รับคำตอบนะ คำว่าตื่นนี่คือเราตื่นแล้วเราไม่หลับไหล เราไม่หลงไหล มันมีสองนัยยะ ตื่นจากการหลับการนอนไม่มัวกินมัวนอน <coughs> แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งก็คือตื่นจากความยึดมั่นหลงไหลในหน้าตา ในลาภยศสรรเสริญในความสุขที่เรามีหรือหลงในภพ ที่เราก็ยังกำลังอยู่ในภพภูมิเทพเทวดาเนี่ย ทุกคนจะหลงไหลตรงนี้เพราะว่ามันมีทรัพย์สินเงินทองมันมีความสะดวกสบาย ใช้จ่ายสะดวกสบาย ตรงนั้นแหละอันตรายคือทำให้เราหลงทรัพย์สินเงินทองนี่อันตรายจริงๆ เราคิดว่าเรามีเงินมีทองแล้วเราไม่ต้องลำบากแล้วเงี้ย ที่จริงตรงนี้มันพาให้เราหลงเขาเรียกว่าหลงลาภ ถ้าผู้ที่ เป็นนักบวชหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามี ลาภยศสรรเสริญเข้ามานี่เขาเรียกว่าหลงลาภเนี่ยเขาว่าเรียกว่าหลงในย่านหนึ่งก็คือเนี่ยตื่นจากความหลง นะหลง ยศถาบรรดาศักดิ์หลงหน้าหลงตาหลงเสวยสุข นะหลงกินหลงเที่ยวหลงสวนเสเฮฮาที่มีคนยกย่องชมเชย นะที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ใครๆก็รู้จักหลงแน่นอนค่ะ มันลืมตัวนะคะมันไม่ได้รู้สึกตัวมันมีแต่จะส่งจิตออกนะใครว่าอะไรให้ก็ จะแก้ตัวทันทีเลยมันจะมีเหตุผลกิเลสเนี่ยจะเนียนมาก กิเลสจะหาเหตุผลมาอ้างเวลาคนอื่นมาตำหนิติเตียนนี่นะกิเลสเหล่านี้นะกิเลสความหลงนี่แหละมันเนียนนะคะรักษาหน้ารักษาตาอย่างดีเลย มันจะมีข้ออ้างนะคะข้ออ้างมากมาย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือข้ออ้างนี่แหละนะคะข้ออ้างข้อแก้ตัว ฉะนั้นเมื่อเราตื่นมาจากหลับไหลจากกินจากนอน ตื่นจากความยึดมั่นถือมั่นใน ยศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สินเงินทอง นะคะตื่นมาจาก ที่เราคิดว่าเรานี่เป็น <laughs> ผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้ว นะคะอันนั้นมันเป็นความหลงนะ มันแค่ใช้ชีวิตเดียวนี่แหละที่เรามีเสวยสุขทรัพย์สินเงินทองนะชาติหน้าต่อไปนี่ถ้าหลงแล้วมันก็เข้าสู่ท้องสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงอยู่นะคะสัตว์เดรัจฉานหมูหมากาไก่แมวนกอะไรทั้งหลายที่เราเลี้ยงไว้เป็นงูเป็น อะไรทั้งหลายไป ทีนี้พอเรารู้แล้วอย่างนี้รู้ความหมายแล้วอย่างเงี้ยเรามาฝึกหัดขัดเกลาเจริญอานาปานสติมีลมหายใจเป็นเพื่อนร่วมทาง มันจะสว่างที่จิตที่ใจเลยมันจะเบากายเบาใจ มีลมหายใจเป็นวิหารธรรม ลูกจะไม่ ลงอบายภูมิแน่นอนถ้าอยู่กับลมเสมอเสมอเป็นคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นคำสอนพุทธบิดาเลย นะใน ชมพูทวีปนี้ไม่มีใครที่จะลบล้างคำสอนของพระพุทธองค์ได้ ส่วนใน ทวีปอื่นเช่น กุลุอุตรทวีปที่ทวีปที่มีอายุ เกือบ 1,000 ปีเนี่ยนะรูปร่างสูงใหญ่เป็นเทพเทวดาที่อยู่ในชั้นนั้นอยู่ในโลกนั้น มีความเป็นอยู่สุขสบายที่สุด นะคะในบรรดาสี่โลกสี่ใบที่พระพุทธเจ้า ตรัสไว้ <coughs> ในพระไตรปิฎก อมระอมรโคยานทวีปหรือว่าอัประโคยานทวีปเป็นโลกที่ มีอายุประมาณเกือบ800 ปีอันนั้นก็รูปร่างสูงใหญ่รองลงมาจากโลกใบแรก นะโลกใบแรก มีความเป็นอยู่สุขสบายเช่นกันนะคะก็อยู่ในภพภูมิเทพเทวดา และโลกอีกใบหนึ่งที่เป็นคู่กับพวกเราก็คือ บุพวิเทหทวีปมีอายุเกือบ500 ปี รูปร่างก็ สูงใหญ่รองลงมาจาก อัประโคยานทวีป นี่แหละแล้วส่วนเราเนี่ยเขาเรียกว่าชมพูทวีป นะชมพูทวีปเป็นโลกใบเล็กน้องเล็กในบรรดาโลกสี่ใบ ที่นักวิทยาศาสตร์เห็นว่า มีโลกนะคะมีคู่แฝดโลกอะไรต่างๆเหล่านั้นมีดาวอะไรที่เหมือนจะมีชีวิตอยู่นั่นนะ นะก็คงจะประมาณนี้แหละนะคะเป็นพวกมนุษย์ต่างดาวที่เข้าไปพบไปเจอเนี่ย ก็คือเป็นโลกที่คู่ขนานกับชมพูทวีปของเรานี่แหละที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกนะมีอีกสี่ โลกนะ ที่มีอยู่ในจักรวาลเนี่ย อาจจะกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี่แหละ ของเรานี้เขาเรียกว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือก จะมีโลกอยู่สี่ใบ ส่วนกาแล็กซี่อื่นๆก็อาจจะมีอีกนะคะมนุษย์ต่างดาวอื่นๆมันก็อาจจะมีที่พัฒนาแล้วนะ ที่พัฒนายิ่งกว่าเรา ที่อยู่แต่ความสุขสบายก็คงยังมีอยู่ แต่เราไม่สามารถจะไปค้นได้นะที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ก็คือโลกสี่ใบ ที่สัพพัญญูพุทธบิดาได้ให้ลูกๆได้เรียนไว้ ฉะนั้นมนุษย์ต่างดาวที่พวกนักวิทยาศาสตร์ค้นพบค้นเจอก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันนะคะ มันต้องมีนะคะมีนัยยะอยู่ นะไม่งั้นพระพุทธองค์ไม่ตรัสนะคะมีโลกคู่ขนานของเราไปอีก3ใบ ฉะนั้นเราก็อย่าคิดว่าเรายิ่งใหญ่ที่สุดนั้นอยู่ในชมพูทวีปเป็นน้องเล็กน้องน้อยที่สุดเลย นะคะพระพุทธองค์ให้เราฝึกหัดขัดเกลาให้ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายแต่เกิดในชมพูทวีปนี่แหละ ไม่ต้องมาเวียนว่ายแต่เกิดอยู่ในโลกใบนี้อีก นะเข้าสู่อิสระเข้าสู่จิตนิพพานอาจจะไปเห็นโลกอีก4ใบ3ใบอะไรกันแล้วแต่ อาจจะจิตอิสระนะคะที่ไม่ต้องมาอาศัยขันธ์ที่หนึ่งบริหารพากินพาขี้ไปเยี่ยวพานอนอะไรทั้งหลาย มันลำบากนะพาขันธ์ตรงเนี้ยไม่ได้ประโยชน์เลยเช้ามาก็พามันกินมันขี้มันเยี่ยวละอาบน้ำอาบท่าให้มันลำบากตรงนี้แหละ วันวันหนึ่งก็คนควายแต่เรื่องเอาอะไรใส่ท้องไม่งั้นมันจะหิวไม่งั้นร่างกายมันจะเป็นโรค นี่นะเราบริหารขันธ์ที่หนึ่งฮาโลนี่แหละ ที่ต้องบริหารก็คือคนนะคะคนมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานนะที่มีบริหารที่ต้องบริหารขันธ์ที่หนึ่งร่างกายนี่นะ ต้องพามันกินมันนอนมันขี้มันเยี่ยวต้องพามันพูดมันจาต้องพามันอะไรทำกิจกรรม ที่คนมนุษย์นะสร้างกฎสร้างเกณฑ์ขึ้นมาให้เป็นกิจกรรมที่บังคับ ไม่ให้จิตอิสระ ถ้าโลกนี้จะมีการบังคับบัญชาด้วยกฎด้วยระเบียบ ด้วยกิเลสนะคะไม่ให้อิสระ จิตจะถูกบังคับบัญชาจะถูกกดขี่ข่มเหงอยู่ตลอดเวลา แต่กลับกันตรงกันข้ามนะคะอีกมิติหนึ่งคือทางธรรม ที่พระพุทธเจ้านำมาสอนคือ เป็นสภาวะที่จิตอิสระจิตเสรีไม่มีอะไรที่จะต้องมากฎระเบียบอะไรมาบังคับเป็นธรรมชาติล้วนๆธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นนะคะ ไม่ต้องมาฝืนธรรมชาติเหมือนในโลกใบนี้ในโลกียะ โลกใบนี้เขาเรียกว่าโลกียะทั้งตัวเราแล้วก็โลกที่กลมๆที่คนอยู่อาศัยอยู่นี่แหละ จะสร้างกฎสร้างระเบียบนะคะให้คนอยู่ตาม อยู่ในจุดนั้นๆตามกิเลสของผู้ที่ ตั้งตัวเป็นใหญ่ สารพัดนะคะเอากิเลสตนเองมานะคะกดขี่ข่มเหง นะให้จิตใจของมนุษย์ด้วยกัน นะคะไม่อิสระเขาเรียกว่ามารนะคะพวกนี้เขาเรียกว่ามารกิเลสมาร มารก็มีทั้งบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์ นะคะ สร้างกฎสร้างระเบียบสร้างเงื่อนไขอะไรต่างๆมาให้ คนเราไม่อิสระ แต่เมื่อคนเราอยู่คนเดียวหรือว่าลองดูจิตดูใจย้อนสอนจิตเข้าไปข้างในเราจะอิสระมากมายเลย อยู่กับลมหายใจล้วนๆเลยมีลมหายใจเป็นเพื่อนร่วมชีวิต ร่วมกิจกรรมร่วมทางที่เรากำลังเดินอยู่เดินก็คือเดินปัญญานี่แหละ ไม่ต้องไป วุ่นวายกับคนภายนอกเลย ถ้าไปวุ่นวายกับบุคคลภายนอกมันมีกิเลสอยู่เนี่ยนะมันก็จะเอากิเลสใส่เรานี่แหละมา ส่งจิตออกประเมินเราว่าเราทำอย่างนี้ไม่ถูกทำอย่างนั้นไม่ดีทำอย่างง้นอย่างนี้สารพัด ยิ่งมากคนมากความหลายคนหลายความคิดหลายคนหลายกิเลส มันเป็นโลกียะมันเป็นเรื่องของทางโลกโลกไปมันก็เป็นเรื่องของโลก แต่ถ้าใครปรารถนาความวิมุตติหลุดพ้นมันมีให้ทางเลือกให้ เห็นไหมชีวิตลิขิตได้ด้วยลมหายใจนะ ถ้าเราอาศัยลมหายใจกลับจิตกลับใจสู่ภายในแล้วเนี่ยเราจะปลอดภัยแน่นอน ทั้งคนอื่นทั้งใครที่ไหนไม่บังคับเราได้เพราะเราอยู่ภายใน โลกข้างนอกวุ่นวายแต่เราไม่วุ่นวายด้วยนี่แหละเราอิสระจากทุกข์ เราจิตเกษมจิต ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแปดข้างนอกเลย จิตไม่ไป วุ่นวายกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดดับเกิดดับอยู่ภายนอกแต่เห็นข้างในเรา เห็นสิ่งที่ภายในเรานี่มันกำจัดได้นะคะกำจัด มันดับได้มันนิโรธได้ ถ้าเราส่งจิตออกอย่าหวังเลยว่าเราจะนิโรธหรือเราจะ กิเลสเราจะดับมีแต่เพิ่มกิเลส ยิ่งใครนั่งอยู่กับที่เนี่ยนั่งอยู่ในโต๊ะในสำนักงานนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็วางแผนวาดแผนอนาคตอย่างนั้นอย่างนี้ ขีดเส้นไว้เลย ตรงนี้จะต้องทำอย่างนั้นตรงนั้นต้องทำอย่างนี้เนี่ยนะ ส่วนกระแสเลยนะคะส่วนกระแสนิพพานเลยไม่มีทางเลยมีแต่ความวุ่นวายยุ่งเหยิง มันเป็นโลกียะไป มันก็อยู่คู่กับโลกนี่แหละมันเป็นไตรลักษณ์นะคะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อยู่ใน31ภพภูมิเลยวันวันหนึ่ง บางทีก็จิตใจเป็น มาร นะคะเป็นกิเลสมารบางการก็จิตใจเป็นพรหมนะสงบสงัด บางอารมณ์จิตใจก็เป็น เทวดา นะเทพเทวดามีความสุขสบายบางเวลาก็เป็นมนุษย์ นะคะก็มีอยู่ในกามคุณห้า ท้ายที่สุดก็อยู่ในอบายภูมิมีแต่ความทุกข์ทรมานเห็นไหม เวียนไปวนมาอยู่ใน31ภพภูมิในวันวันหนึ่งใครที่จิตส่งออกมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเสวย นะคะภพภูมิต่างๆทั้ง31ภพภูมินี่แหละ มันไม่เที่ยงนะคะมันไม่เที่ยง สุขก็สุขอยู่ไม่นาน ทุกข์ก็ทุกข์อยู่ไม่นานมันก็จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกว่าอยู่ในเขต31ภพภูมิเขตไตรลักษณ์ นะเขตอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าใครไหลไปตามโลกก็จะเป็นอย่างนี้ทุกรูปทุกนาม นะไม่ว่าคนระดับไหนศักดินาใหญ่แค่ไหนหรือว่ายาจกเข็นใจรากหญ้า ทุกคนเสวยเหมือนกันนะคะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ทำกรรมใดไว้ต้องได้รับผลนั้นแน่นอน นะไม่มีเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครที่จะแหกกฎแห่งกรรมได้ ถึงแม้กฎแห่งกรรมกฎหมายเข้าไปถึงไม่ได้เอื้อมไปไม่ได้แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึกมันทำงานอยู่ตลอดเวลา คิดดีจิตเราเบิกบานแจ่มใสก็มีความสุขอยู่ในสุคติภูมิ คิดดีพูดดีทำดีนี่นะ จิตเบิกบานแจ่มใสอยู่ในสุคติภูมิอยู่ในเทพเทวดา คิดชั่วเมื่อไรติดจิตอยู่ทุกขติภูมิมีแต่ความโลภความโกรธความหลงอิจฉาริษยาส่งจิตออก กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ นะคะถ้าใครทำตัวกลางๆอยู่กับลมหายใจอยู่กับเวทนาและความรู้สึกอันนี้จิตอุเบกขาวางเฉยจิตเป็นกลางจิตสมดุล นะจิตสงบระงับจิตตั้งมั่นจิตแน่วแน่ อันนี้เป็นผู้ที่อยู่ในสุญญตานิพพานเป็นผู้ที่สงบ ผู้ที่อยู่ในวิเวกเสวยสุขอยู่ในนามกายมีชีวิตอยู่ก็มีความสุขสงบภายใน ภายนอกวุ่นวายแต่ไม่เข้าไปในจิตใจของเราได้ เห็นไหม มันมีทางเลือกนะชีวิตนี้ลิขิตด้วยลมหายใจ เพราะเรามีลมหายใจนี่เองจึงลิขิตชีวิตให้สูงหรือต่ำได้ หรือให้กลางๆได้ณปัจจุบันลมหายใจนี่แหละไม่ต้องรออนาคตไม่ต้องโหยหาอดีต อยู่ในปัจจุบันขณะลมหายใจสูดเข้ากลั้นไว้ปล่อยออกสูดเข้าปล่อยออกนี่เอง ถ้าเราไม่มาอยู่กับลมอย่าหวังเลยว่าความสุขมันจะหาเจอ ความสุขความสงบมันคู่กันนะคะ ถ้าทางธรรมนี่เรียกว่าสุขสงบวิเวก สัปปายะ แต่ถ้าทางโลกเขาเรียกว่าสุขในกามคุณ เสวยทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองเสวยสวนเสเฮฮารูปรสกลิ่นเสียงอันนี้สุขทางโลกโลกียะ แต่ถ้าสุขทางธรรมนะเขาเรียกว่าสุขสงบวิเวกสปายะ ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแปดเห็นไหมมันมีให้นะคะเปรียบเทียบได้เลย ลูกๆทั้งหลาย ชีวิตลิขิตได้ด้วยลมหายใจลมหายใจ control ชีวิตของเรา ไม่มีใครจะปฏิเสธได้เลยนะคะเพราะเป็นกฎแห่งกุศลกรรมถ้าเราอยู่กับลมหายใจ ยิ่งสัญญากับลมหายใจเสมอๆว่าเราจะมีลมหายใจทุกย่างก้าวของจิตของสติ อันนี้จะมีแต่ความสุขสงบเสวยสุขอยู่ในนามกายตลอดเวลา มีลมหายใจเป็นอานาปานสัญญามีลมหายใจเป็นวิหารธรรม มีลมหายใจเป็นเพื่อนร่วมทางร่วมชีวิตร่วมกิจกรรมประจำวัน นะไม่มีอะไรมากระทบ ไม่มีอะไรมากระเทือนจิตใจนะกระทบได้แต่ไม่กระเทือน นะจิตใจแข็งแกร่งดังเหล็กดังเพชรนะคะ อะไรมากระทบนะคะทั้งหินทั้งเพชรนั้นก็ไม่กระเทือนนั่นแหละไม่หวั่นไหวตั้งมั่นแน่วแน่ อยู่ตรงนั้นเนี่ยผู้ที่มีจิตใจอย่างนี้เขาเรียกว่ามีจิตและสติมั่นคงเข้มแข็ง นะจิตสติอยู่ในสัมปชัญญะ นะไม่หวั่นไหวทุกสิ่งทุกอย่างทั้งรูปรสกลิ่นเสียงเข้ามากระทบไม่กระเทือน คนรักครอบคนในครอบครัวคนที่เราเคารพนับถือพ่อแม่ครูบาอาจารย์สามีภรรยาลูกน้อย ตายต่อหน้าต่อตาไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแปดเพราะมีปัญญาว่า โลกมันเป็นเช่นนี้เองเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเช่นนี้เองจะไม่ร้องห่มร้องไห้จะไม่เสียอกเสียใจเสียน้ำตา คนที่มีปัญญาจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าคนไม่มีปัญญาอะไรมากระทบหูสะเทือนแล้วว่าให้เรา นะตาไปเห็นรูปไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะกระเทือนแล้วเพราะเรามีตัวตนอยู่ หรือใครนินทาว่าร้ายเอามาเก็บไว้ในจิตใต้สำนึก จิตใจกระเทือนแล้วหาว่าให้เราตำหนิเราเอาเปรียบเรา <laughs> นี่แหละเป็นจิตปุถุชนหรือเป็นจิตทางโลกโลกโลกิยะอยู่ ถ้าใครปรารถนาความสุขสงบวิเวกสัปปายะต้องฝึกจิตฝึกใจให้อยู่กับลมหายใจให้อยู่กับเวทนาและความรู้สึกภายในตนเอง ใหม่ๆมันจะทุกข์มากมาย มันจะทุกข์ทรมานเพราะว่ากิเลสมันผุดขึ้นมาให้เราเห็น และมันจะดับไป กิเลสทุกตัวที่อยู่ในใต้สำนึกไม่ว่าอุปกิเลสคือโลภโกรธหลง อนุสัยกิเลสคือสิ่งที่มันนอนเนื่องมาหลายภพหลายชาติที่จะพาเราไปผุดไปเกิด เป็นพวกอคติทั้งหลายนะคะความอิจฉาริษยาความ ติดดีนะคะติดดีติด ความสุขสบายทั้งหลายเนี่ยเป็นอนุสัยกิเลส ที่จะพาให้เราไปผุดไปเกิด ในกามภพรูปภพและอรูปภพ กามภพคือมนุษย์และเทวดานี่แหละเขาเรียกกามภพนะคะสามภพนี่นะ ภพน้อยภพใหญ่เนี่ยกามภพเป็นจะมีมนุษย์นะคะคนหรือมนุษย์เทพเทวดานี่กามภพเดรัจฉาน ส่วนรูปภพก็คือพรหม นะอรูปภพก็คืออรูปพรหมเห็นไหมเทพเทวดาทั้งหลายก็อยู่ในกามภพนะคะ มนุษย์คนสัตว์เดรัจฉานอยู่กามภพหมดเลย นะส่วน อรูปภพก็คืออรูปพรหมนะคะที่มีขันขันเดียวนี่แหละ ส่วนรูปภพก็คือขันหนึ่งขันสี่ขันนะคะ ฉะนั้นเราในจิตใจเราวนเวียนอยู่ในกามภพรูปภพอรูปภพอยู่ทั้งวันเลย31ภพภูมิเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดอยู่ทั้งวันเลย ถ้าจิตใจส่งออกนะแต่ถ้าจิตใจอยู่ภายในอยู่กับลมหายใจอยู่กับเวทนาและความรู้สึก เราจะอิสระจากภพภูมิเหล่านี้ จะไม่สร้างภพสร้างภูมิไม่สร้างภพน้อยภพใหญ่ แต่จะเห็นในสติอยู่กับลมหายใจมีสติในจิตอยู่ในเวทนาและความรู้สึก สามารถที่จะขุดคุยเอาขึ้นมาแล้วมันดับไปเกิดดับเกิดดับมันจะนิโรธเล็กนิโรธน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เข้าสู่นิโรธใหญ่จิตรวมใหญ่และจิตเราจะอิสระจากทุกข์แน่นอน อิสระจากภพภูมินี่แหละการเกิดนี่แหละ ความคิดนี่นะมันไปผสมกับสิ่งเหล่านี้นะ ถ้ามีอะไรผุดขึ้นมาความคิดไปปรุงแต่งว่าโอ้อันนี้ชอบมันก็เป็นสุคติภูมิมันก็เป็น กรรมภพอยู่ ถ้าความคิดอะไรผุดขึ้นมาเป็นโทสะโมหะ มันก็ยังเป็น ความคิดเป็นกิเลสตัณหาอยู่นะคะเป็นภวตัณหาไป นะถ้าติดในรูปรสกลิ่นเสียงที่เรากำลังเสวยอยู่ เนี่ยติดสุขตรงนี้เขาเรียกว่า ติดในภพนะคะหลงภพ <laughs> ภพก็คือจิตเราหลงนะคะหลงความสุขสบายนี่แหละหลงภพ นะ ทวิภพมั่งนะคะเอกภพมั่งนะคะเอกภพคือภพเดียว ทวิภพก็สองภพ <laughs> ไตรภพก็คือสามภพ ครบเลยกามภพรูปภพและอรูปภพ เห็นไหมที่คนเอามาตั้งชื่อน่ะอยู่ใน31ภพภูมิหมดเลย <laughs> ทั้งเอกภพ ทวิภพ ไตรภพมันก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในตรงนี้ นะคะ มันจะมีอยู่หนึ่งมิติที่อยู่ในโลกุตระธรรมเก้าที่เราไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดนะคะ คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งทุกคนสามารถไปถึงตรงนี้ได้ ต้องอาศัยย้อนสอนจิตเข้ามาอยู่ภายในอยู่ตลอดเวลาให้เห็นลมหายใจเห็นเวทนาเห็นความรู้สึกตลอดเวลานี่แหละเราจะอยู่ในโลกุตระธรรมเก้าเลยนะคะมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง นะโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ เป็นชื่อที่พระพุทธองค์นะคะลำดับไว้นะคะให้เราประเมินจิตมาประเมินใจ เอาไว้ประเมินนะ แต่ไม่เอาไว้ให้ยึดนะโอ้บางคนนี่พอเป็นโสดาบันแล้วโหยิงมากบางคน <laughs> คือถ้าเข้าสู่อริยะแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นนะคะนอกจากคนที่เป็นโลกียะอยู่แต่ว่าคิดว่าตัวเองเป็นโสดาบัน คิดว่าตัวเองเป็นสกิทาคามีอนาคามีหรืออรหันต์บางรูปบางนามนะเป็นพระเป็นชีประกาศตัวเองว่าเป็นอรหันต์นะอย่างนั้นที่ไม่ใช่เป็นโลกียะเป็นปุถุชนอยู่เลย จิตใจยังเป็นอยู่นะยังมียังเป็นยังได้อยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะแค่คำพูดก็ไม่ใช่แล้ว ยิ่งการกระทำจะมีความโลภความโกรธความหลง ไปปรุงแต่งไปประเมินคนอยู่ภายนอกทั้งหมดเลยไม่เห็นจิตใจตัวเองเลยวันวันหนึ่ง เห็นแต่กิเลสคนอื่นอยู่เลยทั้งวันทั้งคืน นะ วันวันก็ก้มหน้าประเมินคนอื่นอยู่นั่น <laughs> เห็นกิเลสคนอื่นอยู่ไม่ได้หาว่าตัวเองเป็นอรหันต์ เป็นพระพุทธเจ้าก็มี พวกนี้เป็นจิตวิปริตวิปลาส <laughs> นะคนที่เขาจิตสงบจิตสงัดเขาจะไม่เคยประกาศตนเลยนะคะ นะมีแต่อยู่ในกายในจิตตัวเองอยู่ที่ไหนก็สงบสัปปายะไม่มีปัญหากับใคร จิตใจมีแต่ความ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จิตใจประกอบด้วยหิริโอตตัปปะเกลียดชั่วกลัวบาปทั้งที่ลับและที่แจ้งไม่กล้าทำบาป ไม่กล้าทำบาปทำกรรมต่อหน้าและลับหลัง ถ้าคนลักษณะอย่างนี้จึงจะเรียกว่าเข้าสู่จิตอริยะจิตพุทธะนะ แต่จิตยังปรุงแต่งว่าข้าเป็นอรหันต์ข้าเป็นพระพุทธเจ้าข้าเป็นนาง อะไรนะ ประชาบดีโคตมีอะไรไม่รู้ โว้ยปรุงแต่งอันนี้เขาเรียกว่าจิตตสังขารนะคะจิตปรุงแต่งอยู่เลย นะหลงนะเขาเรียกว่าหลง หลงทั้งกามภพรูปภพอรูปภพ หลงปุถุชนหลงที่เสวยสุขเสวยกามอยู่เลย นะฉะนั้นลูกๆทั้งหลายขอให้ถอยออกมาจากความหลงให้เป็นคนตื่นรู้เบิกบานกลางคืนตื่นมาก็สูดลมกลั้นลมปล่อยลมไม่ต้องรอว่าเมื่อไหร่จะสว่าง ถึงเวลาตีสามใน3 นาฬิกาก็ลุกมานั่งกับแม่นั่งปฏิบัตินะลูกนะถ้านอนแล้วมันจะหลับ <laughs> ต้องฝืนนะลูกนะฝืนความสุขสบายฝืนการนอน ฝึกบ่อยๆแล้วมันจะตื่นเลย แม่นี่ถ้ารู้สึกตัวก็เด้งขึ้นมาเลย ช่วงตีหนึ่งตีสองตีหนึ่งตีสองที่ยังไม่ถึงเวลาแม่ก็นอนดูลมก่อน พอตีสามแม่ก็ใกล้ๆตีสามก็เด้งตัวลุกขึ้นมาเปิดห้องนะคะ มันเป็นอัตโนมัตินะอัตโนมัติ เปิดห้องให้ลูกๆได้ปฏิบัติด้วยกัน นี่แหละ การเจริญภาวนาทำให้เราหลุดพ้นได้ เพราะเรามีลมหายใจเป็นเพื่อนร่วมทางก็สว่างที่ใจนี่แหละ สว่างที่จิตที่ใจ มันจะเบากายเบาใจนะขอให้ลูกๆทั้งหลายอย่ามัวแต่หลงภพกันนะ อย่ามัวแต่หลงกินหลงนอนหลงยศถาบรรดาศักดิ์หลงหน้าหลงตา หลงความสวยความรวยความหล่อ แต่ให้รู้ว่าเราสวยเรารวยเราหล่อเราสบาย แต่ว่าอย่ายึดติด เมื่อมันหายไปก็อย่ายึดติดอย่าโศกอย่าเศร้านี่แหละ <laughs> บางคนสวยอยู่ดีๆขี้เหร่ขึ้นมาเงี้ยนะเหี่ยวขึ้นมาเนี่ย ฟันอยู่ดีอยู่ดีหักขึ้นมา ฟันร่วงฟันหลอขึ้นมา ผม ดำขลับอยู่ดีๆก็งอกขึ้นมาเนี่ย ต้องยอมรับความจริง อันนี้เขาเรียกคนไม่ยึดไม่หลงแล้วนะ มีคนรักอยู่ดีๆ คนรักตายต่อหน้าต่อตา อันนี้เราก็ต้องยอมรับความจริงนะคะ ยัง จัดการสงเคราะห์อนุเคราะห์ได้อยู่ไม่ทุกข์อะไรพวกนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเข้าสู่จิตอริยะแล้ว จะอยู่ในสถานภาพไหนก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ขอให้ลูกทุกคนทุกรูปทุกนามนะคะ ปฏิบัติจนให้ถึงสภาวะจิตที่เข้าสู่จิตตื่นรู้เบิกบาน นะจิตตื่นรู้เบิกบาน ตื่นจากความหลง แล้วก็รู้สึกกายรู้สึกใจ เบิกบานก็คือเบากายเบาใจโรคภัยไข้เจ็บจากร่างกาย มันจะหายก็ได้ไม่หายก็ได้ แต่เราไม่ทุกข์กับมัน ส่วนจิตใจนี่เบาใจแน่นอนไม่ไปยึดนี่แหละ ถ้าใจไม่ไปยึดแล้วใจไม่ทุกข์นะ ใจจะสุขใจจะอิสระคำว่าจิตอิสระก็คือจิตที่ไม่ยึดนี่แหละลูกทั้งหลาย ที่แม่พูดไปเนี่ย บอกว่าจิตอิสระคือจิตไม่ยึด ไม่ยึดเหตุการณ์สถานการณ์บุคคล ไม่ยึดยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ยึดหน้ายึดตา ไม่ยึดรูปรสกลิ่นเสียงทั้งหลายเขาเรียกว่าจิตอิสระ จิตนิพพานจิตผู้ห่างไกลจากกิเลสนะ ขอให้ลูกถึงสภาวะนี้ให้ได้ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ พอสมควรค่ะ ลมหายใจเป็นเพื่อนร่วมทางสว่างที่ใจแน่นอน นิพพานะปัจจโยโหตุ